พร้อมเดินทางครับผม ไปทำงานครับวันนี้ เพื่อนจะดูวิวสวยๆครับวันนี้นะฮะข้างทาง แดดกำลังแรงเลย คือชีวิตผมเนี่ย ทำงานอยู่ในเมืองหรือ ชานเมืองเนี่ยครับประมาณเดือนละยี่สิบวันโดยประมาณนะครับ อีกสิบวันผมก็จะกลับไปใช้ชีวิตบ้านนอกนะครับ ไปชัยนาทบ้างอุทัยธานีบ้างซึ่งบ้านนอกจริงๆเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นรูปแบบชีวิตที่เราต้องดิ้นรน ขวนขวายกันนะครับผม ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็เป็นอย่างผมเช่นกันเนาะ ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะฮะ ฝั่งด้านขวาสุด จะวิ่งกันเร็วหน่อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเกินนั้นคือผิดกฎหมายความเร็วนะครับกฎหมายจราจรจะโดนปรับนะฮะ ซึ่งกล้องจับความเร็วก็มีตลอดเส้นทางสายเอเชียเลยนะครับหลายๆจุด คิดว่าน่าจะมีทุกจังหวัดนะครับเขตติดต่อจังหวัดหรือภายในจังหวัดที่ผ่านเนี่ยจะมีกล้องอยู่ ก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนปรับทีนึงก็หลายตังค์อยู่นะฮะ วันนี้ขอเป็นเพื่อนเดินทางกับ ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผม แต่มันเป็นกิจวัตรประจำวันของผมอยู่แล้วนะครับในการขับรถ ไปกลับที่ทำงานทุกวันนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนสอดแทรกไปบ้างนะครับก็ขออภัยด้วย เนื่องจากผมวางกล้องไว้หน้า หน้าคอนโซลรถนะครับ อาจจะมีสั่นของ คอนโซลรถบ้าง ต่างระดับบางน้อยนะครับตรงนี้ข้างบนนะฮะผ่านมาแล้ว ผ่านหน้า ศูนย์การค้าอยุธยาปาร์คมาแล้ว ปลูกต้นไม้นะครับเบื้องต้นผมก็ลงกล้วย มีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้านะครับ ลงไม่เยอะนะครับลงรอบๆสระขุดสระไว้ลูกหนึ่งก็ประมาณงานหนึ่ง สระเป็นหน้ายาวประมาณงานหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ลงมะละกอฮอลแลนด์ไว้ เก้าสิบต้นนะครับผมแล้วก็ สอดแทรกด้วย ต้นกระท่อมนะครับ ต้นกระท่อมซึ่งเป็นกระท่อมต้นเล็กๆนะครับเพาะเมล็ด ประมาณสามสิบเซนความสูงได้นะครับ ซึ่งลงไปแล้วก็ ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะฮะก็คือพวกต้นไม้ยังไม่มีตายนะครับแล้วก็ไม่ไม่เหี่ยวไม่เฉาด้วยสวยงามมาก ประกอบกับช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับได้น้ำสดชื่นมากนะครับ และช่วงที่ ผมมาทำงานในเมืองเนี่ย ก็มีเพื่อนนะครับ มีทีมงานเสื่อยืด เพื่อนช่วยดูแลสวนให้นะครับ ลืมบอกไปนะครับที่บ้านผมผมทำ สวนกระบองเพชรด้วยนะครับเป็นแคคตัสเป็นกระบองเพชรสวยงามนะครับ จะมีพวกยิมโนคาลิเซียม แอตโตรมาริโอ พวกนี้นะฮะต่างๆเป็นไม้ประดับสวยงามนะครับผม ว่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับได้ได้กลับบ้านนะ ช่วงนี้ก็ ชมเส้นทางข้างๆไว้ก่อนนะครับสวยงามนะครับ เส้นทางประเทศไทยนี่ไม่แพ้ต่างประเทศนะผมว่า หรือว่าผมเป็นคนเสพติด การนั่งหลังพวงมาลัยไปแล้วนะฮะ เวลาขับรถผมจะไม่ค่อยง่วงนะครับผมจะ มีความสุขนะผมจะเสพสุขอะไรช่วงเวลานี้ผมจะมีสมาธิ แต่ถ้าใครขับรถเร็วจริงแต่ว่าถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ทางการอนุโลมให้ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วตอนนี้ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ผมดูจากป้ายเป็นหลักผมพอดีไม่ได้ศึกษาในระบบนะฮะ เผื่อผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวมีดราม่านะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เห็นยอดเจดีย์ไกลๆนะครับนั่นคือวัดอัมพวันนะครับผม อดีตเจ้าวาดหลวงพ่อจรัญนะครับ สายเอเชียนะครับจะมีรถเจ้าหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ กรณีเกิดเหตุรถเสีย น้ำมันหมดยางรั่วอะไรเงี้ยฮะเราก็ ขอใช้บริการเจ้าหน้าที่ได้นะครับ วันนี้ทางหลวงใจดีนะครับ ด้านหน้าก็มี บีบช่องจราจรนะครับอำนวยความสะดวกเจ้าหน้าที่ ตำรวจจราจรนะครับ ถ้าวิ่งไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรไม่ต้องกังวลนะฮะ เพื่อเป็นการป้องปรามสำหรับคนที่ขับรถ เร็วเกินกฎหมายกำหนดด้วยนะฮะเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับผม มีสิบล้อวิ่งกันนะฮะ เห็นว่าถนนก็มีอาการยุบบ้างนิดหน่อยเพราะว่า ใช้งานหนักนะผมว่านะรถหนักๆวิ่งเยอะครับ ทางการก็ได้ปะซ่อมแซมได้ดูแลอย่างดีตลอดฮะ มีการเมนเทนแนนซ์ตลอดอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปกลับรถนะครับที่ สี่แยกไฟแดงสิงห์บุรีนะครับ เพื่อจะ ตีรถกลับเข้าไป เขตจังหวัดลพบุรีนะครับผมทำงานในเขตจังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นพื้นที่ติดต่อ ระหว่างสิงห์บุรีกับลพบุรีนะฮะ ร่มรื่นมากนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผู้คนใจดีมากนะฮะที่นี่ ใครผ่านมาก็แวะเข้าไปในเมืองได้ครับของกินอร่อยเยอะนะครับ บอกได้เลยว่าสิงห์บุรีนะครับ เมืองวีรบุรุษ แต่ผู้คนใจดีจริงใจนะครับผม เมืองแห่งพระเกจิด้วยนะฮะจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีติดต่อกันนะครับ วันหลังผมจะรีวิวพระเครื่องนะครับ ให้ดูด้วยเผื่อเพื่อนๆ ตอนนี้ได้ยูเทิร์นกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งที่ผมสาเหตุที่ผมยูเทิร์นที่นี่ เพราะว่าปลอดภัยนะครับถ้าเราไปยูเทิร์นกลางถนนเนี่ยเกาะกลางจะมีทางยูเทิร์นจริงนะครับแต่ว่ารถสายเอเชียค่อนข้างวิ่งกันไวนะอันตรายมากนะครับ เสียเวลานิดหน่อยนะครับแต่ชีวิตเราปลอดภัยนะฮะเสียเวลาดีกว่าครับ นาทีสองนาทีนะฮะ ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับไม่ได้เหนือบากกว่าแรงนะครับ นี่ฮะตอนนี้ผมก็จะขึ้นสะพานยูเทิร์น เข้ากรุงเทพอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อไปที่ทำงานนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะฮะภาพอาจจะ ออก สีสันนิดนึงแสงแดด นี่ครับผม และตรงนี้นะครับตรงนี้ผมขับมาทุกทีนะผมชอบมากนะฮะ มีต้นไม้อยู่เยอะนะครับตรงนี้เย็นมากครับ ตรงนี้เย็นมากเลยฮะคือขับรถมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แอร์รถยนต์จะปรับเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผมว่าตรงนี้น่าจะมีพลังงานบวกเยอะนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกเทวาลูกเทวีอนุรักษ์ต้นไม้ตรงนี้ไว้ซึ่งมันมีต้นไม้ด้วยแหละ นี่นะครับมีต้นไม้ เยอะแยะเลยนะฮะตรงยูเทิร์นลงตรงนี้แล้วจะเย็นมากครับเนี่ยเนี่ยวืบรู้สึกได้เลยว่าเย็นลงทันทีเลยครับ นะฮะอ่า ขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลต้นไม้ไว้นะครับผม ให้เป็นปอดนะฮะของชาวสิงห์บุรีด้วยตรงนี้ ถึงเราไม่ได้ปลูกเราไม่ได้อะไรก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูแลนะครับ กำลังใจสำคัญสุดนะคนทำงานเขาจะได้มีแรงใจทำนะครับ ดีจริงๆนะฮะเย็นนะฮะเนี่ยพอออกมาเลยพ้นมาก็จะ เข้าสู่ปกติ ไม่เชื่อลองดูได้นะฮะใครขับรถมานะฮะ ผ่านตรงนี้ลงยูเทิร์นมาเย็นเจี๊ยบแน่นอนฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าย้อนแสงนะครับมองแทบไม่เห็นแล้ว ภาพออกมาก็ไม่สวยนะครับ สวัสดีครับ